เฮ้ยเ
อะไรอ่ะใช่ทางนี้เหรอ
ไม่ไม่รู้ให้ฝึกกังฟูเปล่าตอนเนี้ย
นี่ นี่โนโนนี่นี่โหเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่าวะใช่ดิ
อะไรฮะ ใช้ใช้หินใหญ่กว่าเดิมเปล่าหินนี่มันเล็กไป
เหรอไม่ได้ดิไม่ได้หรอ
ได้ไหมเนี่ย
เจาะเลยเจาะเออเอาทุบอีก เออ
เออโถเรียบร้อย
<laughs>
อืม อือ เปิดประตู
เอา
เปิดประตู เปิดประตู
อันเนี้ย
<chuckles> ใช้กำลังอย่างเดียวเลยมา ไปสิมันไม่ไป
ไปไหม นะ
เออ ไป ไป <chuckles> มันยากมันเย็นขนาดนี้
ได้แล้ว
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย อ้อ เนี่ย ได้ละ
จริงวะเนี่ย
อย่า นี่เรียบร้อย
เออ เรื่องจริงว่ะ
อืมโดดตรงนี้มาเลยหน้าต่างเกาะหน้าต่างไว้
ฮะ อ้าวเหรอ
ใช่เกาะไว้ช่องว่างๆอ่ะ <coughs> ปีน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 นั่นแหละดันดันดันเข้าไปเออแล้วก็โดดข้ามมา <laughs> โอ้ย ใช้คนอื่นอีก <chuckles>
จริง <laughs> จิกหัวจิกหัว
เฮ้ย อ่ะ ไปเอ้ยเอาเลย ยิง <laughs> เอาไม่พัง <chuckles> ได้ไหมเนี่ย
<laughs>
วันนี้จะได้ไหม
ได้ดิโอ้โหผ่านผ่านตั้งหลายด้าน
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกอีกอีกเร็วอีก อีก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 
เฮ้ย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 
เอ้ยใส่ไม่ได้
เออเกือบแล้วอีกเหรอสุดแล้วนะ
สุดแล้วเหรอ แล้วก้อนนี้มันใหญ่เหลือเกิน
ได้แล้วน่ะ
เอ้ย ยิง
ลากมาหน่อยไหม
ลากอ่ะไม่ต้องหรอก ยิงไงวะ เอา
แองกี้เบิร์ดแองกี้เบิร์ด
ไม่ถอยหน่อยเหรออ่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปไม่ต้องใช้หินแล้วขึ้นไปเลย
เฮ้ย อ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปไปไปเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ
อ่ะ
โอ้ย เกาะแน่นๆไว้เกาะแน่นๆไว้เอ้ย เกาะแน่นนะเกาะแน่นๆนะ
อ้าวเอาก็ได้
ไม่ต้องกอดแล้วไม่ต้องกอดแล้วไม่ต้องกอดแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ดึง ไม่ต้องกอดแล้วดึง ดึงสิ ดึงลงดึงไป
ทำไมไม่ทำงี้แต่แรก
<chuckles> เอ้ยนี่ไงช่องมามุดไปเลย
อ่ะมา มา วนวนวนมา
มุดไปมุดไปมุดไป
วนมามา
เออเรียบร้อยไงต่อเนี่ย
เฮ้ยถึงเหรอ
ถึงดี
<laughs> หมายถึงว่าไปต่ออ่ะ
มันต้อง ใช่ต้องใช่แล้วจะให้ไปไหนอีกให้มือมันเกาะไว้ก่อนเอ้าร่วง
<laughs>
แม่งเอ้ย
ทาซานเหรอื
อ ดโอ้ยขึ้นไม่ได้
หมดแรงและหมดแรง
<chuckles> โอ้ย
เอ้า เอ้ยเอา ได้แล้วโอ้ย
โอ้ยต้องโหนโอ้โหทั้งสองอันแน่ยากเกินยากเกินเอ้ย step แรกก็ไม่รอดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไหนโหนก่อน
คือเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอุ้ยเกือบมาเร็วมาเร็ว
ตามอยู่
ปีนได้
ได้อยู่ใจเย็นดิ
<laughs>
ถึงวะ
ปีนไปเลย
ทำไมต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยยกขายกแขน
ยกแขนก่อนกระโดดไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ ยกแขนก่อนแล้วค่อยกระโดด <laughs> กระโดดก่อนยกแขนโอ้ย
เอาเหรอ เอาไปไหนนี่
ไหนต้องไปไหนต่อเนี่ยเซฟแล้วเฮ้ยล่วงนะล่วงนะ
พูดทำไมอ่ะโห
เออเดี๋ยวใครจะไปรู้ว่าล่วงจริงโอ้ยหนักแท้ไปอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันสู้อะโอ้ต้องเกี่ยว ยากไปเปล่าอุ้ยมันต้องเกี่ยวมันต้องมันต้องเกี่ยวก่อนนะ
เอาเลยเซาหลิน จับไปจับไปเฮ้ยโหย
อุ้ย โอ้โห
ยกมือเดียวโหโหดจัด
ยอดฉันนี่แหละซูเปอร์แมนโอ้ยไม่ถึงวะ
เฮ้ยตัวบ้า
ใช่เฮ้ยสุดยอดจัดต่อให้โดนก็โหนไอโหนไปเลยนั่นแหละไปไป
ได้ยัง
ได้เลย
ถึงเหรอไม่ถึง
ปล่อยมือไปเลยอืมถึงปล่อยมือไปเลย
นี่เหรอถึงไหมอ่ะเอ๊ะมัน
อะไรอ่ะ ไฟเขียวเอ้ย
<laughs> เย้
เอา
เย
มาด่านต่อ้ไปแล้ว
เย้
เอ๊นี่ไงไปไปเล่นทะเล้
เย
ไปเล่นทะเลนี่นักท่องเที่ยวไปไปเล่นทะเลแล้ว
มันจมมันจมมันจม
จบอะไร
ห่วงยางห่วงยางมันเป็น prop มันไม่ใช่ห่วงยางจริงอ๋อจะเอาไปเอาเรือใหญ่เหรอ
มันจะง่ายกว่าเรือใหญ่
ทำไมเราไม่เอาแพรอ่ะ
เฮ้ยแพ้ แพ้ไม่ work หรือเปล่า
<laughs> ทำไมมันหมุนไปด้านข้างอะทำไมมันไม่ตรงอะ
ทำไมมันไม่ตรงอีกนิดเดียว เราจะชีวิตสบายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ติดอะไรวะ
มาแล้ว
ดันไป
ดันอยู่
ทำไมมันไม่ไปแล้วอะ มันไม่ไปอ่ะ ไป
มาแล้ว
ไป
แล้ว
ไปได้ไหม
ลงแล้ว เอา
เอ้ยลงแล้้วอ่ะเยี่ยมเกาะไว้
ลงแล ว
เฮ้ยไปแล้ว อืม เอ้ยผิดเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบังคับยังไง
เอ
ถอยถอ้ยยังไงม้วนม้วนม้วน
ย ไปขวาไปขวาไปขวา
ม้วน
ดิบดิบ ดิบดิบ โอ้ชน ชน
โอ้ยชิวเลย
ไป
เฮ้ย
<laughs>
มีมีคนจีนขี่เรือให้
อืมคงจริงมา
มีคนจีนขี่เรือให้
จริงๆโอ้ย จอด เต็มแล้ว
เร็วแล้ว
ไป
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกเยก ไปไป
มันมันต้องมี
อันไหนอันไหนเลี้ยวอันไหนตรงเนี่ย เอ้ย ถอยหลัง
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 เราไปไหนกันน่ะ
น่าจะตรงไปเห็นมันอะ ที่มีเคน เอ้ย ความมาเนี่ยความมาเนี่ย
ไททานิกไททานิก
เอ้ยมันค้างอะไรนี่วะ อืม ตรงเลย
โอ้ยช้าจัง
<laughs> จะวะ เร่ง
เรา <laughs> ไม่ได้เร็วขึ้นเลย
ก็งี้แหละเรือใหญ่
ได้ไง
อ้าวนิ่งเลย
โอ้ย
<laughs> กูอยู่นี่
ประตูอะไร ทางออกเหรอ
ใช่แย่แล้วทำไงดีวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
หาทางแก้อยู่หาทางแก้อยู่
จะมาอย่างไง กลับมาละ เอ้ย
กลับมาทำไม
อยู่ไปก็อยู่ไม่ได้
กลับมา โอ้ยให้เรา
เอ้ย เอ้ยก็นี่ไง
มันเดินไม่ได้เดินไม่ได
ไปเอาไปเอาของไม่เหรอ้ ได้เราได้เนี่ยเนี่ย โอเคดึงกล่องมาหนึ่ง เฮ้ย อ้าย
มันมีเวลาเด้องั้นมันตายนะ
ได้ต้องได้โอ้โหเกมจะทำไม่ให้รอดได้ไงวะอ่า แล้วมาติดอย่างนี้มันจะทำยังไง
เอาจริงๆมันก็ไปไม่ได้นะเนี่ยหัวมันติดอะ
ไหน ได้ได้
หัวมันติด หัวมันติด เห็นว่าหัวมันติด
ปึ๊บ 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 ปิดไป ติดพุง โอ้
ติดหัว
จับไว้ ดึง เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้ว
เย
เย้้ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
เย
อุ้ย กลับมาแล้ว
้
กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
ออกแล้วว่ามันไปได้เถอะ
เอ้ไปเหยียบสวิตช์เลย เอาวันนี้ไหมอะเนี่ยเรือเนี้ย
เอ้า
เรือเนี้ย เรือเนี้ยมันไปกับสายน้ำ
อ้าวแล้วเรือนี้ไม่ไปเหรอ
ดึง ดึงดึงโซ่นั้นน้ำไม่ไป อย่าไปรอที่ประตู ดึงโซ่ออกแล้วก็ไปเหยียบปุ่มเลย <laughs>
<laughs>
นั่นน่ะนะ
เอามุมมุมนี้ดีกว่า
ไอ้ ดึง
อึ๊บ
เยี่ยมไปเตรียมโดดเลย
มันไม่ได้ว่ามันจอดเหรอ
ไม่จอดมั้ง
จอดตอนที่เรามันก็จอด
อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย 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 แล้วเราไม่ใช้กงกล่องแล้ว
เลยเลยเอาตัวถูเหรอ
ไปเลย เออ จอมยุทธ จอมยุทธก็ทำกันอย่างนี้
อายคือจอมยุทธเด้
อืม มาละ เอ้ย อ้ายมา สบายแล้ว
<laughs>
เย
เย้
้
ใช่เหรอ
เย้ save แล้ว มาเร็ว มาเร็ว save แล้ว อะไร โอ้ย กว่าจะได้
โอ้ยมันไม่ใช่ประประตูทางออก
โอ้โห อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันไม่รีนะเนี่ย
ดันเรือไปดันเรือไป
มันไม่รีนะเนี่ย ดันเรืออะไรล่วงแล้ว
จอมยุทธสักอย่าง เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ ไงต่อเนี่ย
ไปได้ไงนี่
เดินบนน้ำได้เลย เดินขอบขอบมา
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> เดินขอบขอบมารอดแล้ว
<laughs> ขอบไหนอ่ะขอบเนี้ยเหรอ
ขอบ ขอบหินน่ะ มันก็ได้เองแหละ ง่ายกว่าเยอะเลย
แล้วให้ขี่มาทำไมวะ
ไม่รู้ มันจะมีอยู่
เราขึ้นยังไงอ่ะ
ไปทางลาดหลังไงน่ะ ตรงไป ตรงไว้น่ะ มันจะมีทางขวาอยู่ ตรงไปทางขวามันจะมีให้ขึ้นอยู่ เฮ้ย อย่า
อยากให้นั่งเรือมาทำไมเดินชิว
ไม่รู้
ๆ
มันไม่ไปวะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไปเอาสวิตช์
อ๋อ
มันไม่ไปเอาสวิตช์ให้
มันต้องสองคนหรือเปล่า
ไม่หรอก เอ้ย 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 หลุดเลย อ้าว ชิบหายแล้ว เอาไงนี่
อ้าว
ไปฝั่งนั้นไงวะเนี่ย
เวน
<laughs> อ้าวแย่แล้ว
What
เฮ้ย คึบ อ่ะ
ถึงเหรอเอ้า
อุ้ยได้ละ
ถึงเฉย
ไปเปิด ลงมา
แล้วโหนทำไมอ่ะ
โหนให้ข้ามไงเกาะเร็วเกาะเหล็กมา โดดเกาะเหล็กเลย
มั่นใจอีกแล้วมั่นใจอีกแล้ว
เอาให้โดดไปไหนเนี่ยเอาไปไหนละ
อยู่นี
เออ่ จับมา ขึ้นมาเร็ว
<laughs> ไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไม่ได้เหรอ
ได้ไปเลย เกาะไว้เกาะไว้ ประมาณห้าทีอ่ะ
<laughs>
อืมยาว
โห
ยาวเลยตรงเนี้ย กว่าจะถึง
แล้วทำไมนักท่องเที่ยวต้องได้รับประสบการณ์ใกล้ชิดขนาดนี้
นักท่องเที่ยวก็ต้องแบบใกล้ชิดใกล้ชิดหน่อยอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
เอาหน้าถูหินไปเลย
อืมต้องได้แบบประสบการณ์แบบไม่เคยแบบมาที่ไหนแล้ว
<laughs>
รู้สึกเสียวขนาดนี้อะ ครั้งเดียวพออ่ะเฮ้ยล่วงล่วงเอ้ย
ยังไงเนี่ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่นี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไว้ก่อน
โอ้ย